ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งหรืออีกฤดูกาลหนึ่งที่เราต้องทำอีก ก็พัฒนารูปแบบพัฒนากระบวนการขึ้นมา ในที่สุดปุ๊บพอพัฒนาแล้วมันดีขึ้น กระบวนการสุดท้ายคือการเผยแพร่ ก็นำไปสู่ แต่เรามีอยู่ร้อยแปดเพราะบางตำบลมันตำบลใหญ่ก็มีสองคน แล้วก็มี มีครูลูกจ้างต่างหากที่จ้างมาช่วยสำหรับตำบลที่เยอะตำบลที่มีนักทั้งบริหารจัดการทางกิจกรรมเรื่องอาชีพเรื่องการอ่านอ่าน
ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากหลายๆหน่วยงานที่จะให้ความกระจ่างชัดในความ ทำยินครั้งนี้ให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเป็นการต้อนรับท่านครับขอพวกเราปรบมือต้อนรับคณะผู้บันทึกความตกลงความร่วมมือครั้งนี้ครับขอเชิญขอเชิญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีให้ความรู้ ความรู้เรื่องความรักชาติศาสนา ท่านที่สองท่านผู้อำนวยการสมยศเพิ่มพงษาเจริญท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดกาญจนบุรีครับ ท่านที่สามท่านพันเอกชินโชติบุญยไพศาลเจริญท่านรองผู้อำนวยการกองในการรักษาความสงบภายในราชอาณาจักรจังหวัดกาญจนบุรีครับ และสี่ท่านพลตรีเยี่ยมชัยบุตรดาวงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบก ครับเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ การศึกษานอกระบบ ทั้ง หนึ่งพัน